เขาคนนั้นเขา move on จากคุณได้แล้วหรือยังนะ เขาคนนั้นจะเป็นใครก็ได้นะคะ มีการพูดคุยกัน บางคนบางคู่คบกันก็ได้นะคะ ถามถึงว่าเขาคนนี้เขา move on จากคุณได้แล้วหรือยัง อือฮึ ถามว่า move on ได้แล้วหรือยัง แน่นอนค่ะ มีการ move on ได้แล้ว มีการเปิดโอกาส เปิดใจให้คนใหม่ๆไปแล้ว จริงๆ เอ่อ ลึกๆแล้วอ่ะ คุณน่าจะรู้ดีอยู่แล้วแหละว่าเขาอะ move on ได้ง่ายอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้เนาะ ในตลอดระยะเวลาที่คบกันน่ะ เขาอาจจะมีเล็กมีน้อยมาเรื่อยๆก็ได้ คือจริงๆคุณรู้อยู่แล้ว เขายังคิดถึงคุณอยู่นะ อืม ยังคงคิดถึงนึกถึง เอ่อ เขารู้สึกว่าไม่มีใครแทนที่คุณได้จริงๆ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เข้าใจเขาอะ คุณคือคนที่บางครั้ง เขาทำผิดแล้วคุณก็ยังยอมเขาอะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ตรงไทป์ตรงสเปคเขานะ คุณคือคนที่ใช่เลย ทั้งรูปร่างหน้าตานิสัยใจคออะไรอย่างเงี้ย เขามองว่าเขาอะคือ คือเขาชอบคุณมากๆ แล้วก็เขาก็ เขารู้สึกว่าคนที่เอาเขาอยู่อะก็คือคุณ นี่ขนาดเอาอยู่แล้วนะ เขายังสามารถมีเล็กมีน้อยได้ แต่ว่าเชื่อเถอะว่า เขารู้สึกแบบนั้นจริงๆ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เอาเขาอยู่ ถึงว่าจะไม่ได้อยู่หมัดขนาดนั้น แต่ว่า เขาค่อนข้างที่จะเกรงใจหรือว่าแอบกลัวคุณนิดๆเหมือนกันนะ หลังจากนี้จะได้คุยกันไหม หลังจากนี้จะได้คุยกันไหม น่าจะยังนะ อาจจะยังนะ อาจจะยังไม่ได้คุยกันค่ะ